ท่านอาจารย์สุทัศน์เที่ยวไทย
วันนี้มาถึงไวตั้งแต่5 โมงอะ
จุดเช็คอินใครๆก็มาที่วัดมะเดื่อนะใครๆที่มาที่วัดมะเดื่อเนาะดีเจ
กะว่า
เอเอา
จะมาหาข้าวกินที่งาน
เนาะเดี๋ยวเสียงมันจะดังปะทะกัน
ไม่รู้ว่าจะมีอะไรทานบ้างที่งานนะ
นะครับ ฉะนั้น นะครับบรรดาพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีจ้าหลานชายปีนี้ยายขอให้หนูรวยๆปังๆสาธุครับขอให้คำพรเป็นความจริงนะคร
นะถือว่า ช่วง ยามเย็นๆแดดร่มลัมตกนะพ่อแม่พี่น้องก็มีโอกาส
บ สวัสดีคุณวิสาวใต้ครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนเลย16 คนตอนนี้
นะได้ มาจับจองสถานที่ในกรรมการเราเนี่ยจะใส่เสื้อ
ที่เข้ามาดูบีนะ สวัสดีคุณ
ก็อยากแชมป์กัน
กิฟต์ สวัสดีครับ
นะอนุโมทนาบุญนะทุก
ฝากแชร์ด้วยนะครับทุกคน
นะครับที่
เมื่อคืนสามพระเอกไลฟ์พร้อมกันสลับดูกันฉ่ำเลย
มาร่วม กันเสียสละเวลาจากทางบ้าน นะ
มีความสุขไหมล่ะ
ก็มาเอาบุญ2 วันกันแล้วกรรมการ
มีความสุขไหมล่ะ
นะหน้าตาแจ่มช้อยทั้งหนุ่มทั้งสาวกัน
หืม <laughs>
นะช่วยกันอนุโมทนา
มีความสุขไหมเอ่ย
สำเร็จ
พระเอกไลฟ์พร้อมกันมีความสุขไหม
นะตอนนี้โอ้ยพี่ชายเขาไปต่อ
ผัวเนินเมื่อไหร่
เกิดเห็นไหมเป็นคอนวอย
มีความสุข
โอ้เยอะ
มาก โอ้โห คุณวีบอกมีความสุขมาก
นะสร้างเป็นอภิชาติ
วิ่งเหนื่อยเลยทีเดียว <laughs> อย่างนี้แหละ
กรรมการก็รอรับ ศรัทธา
อย่างนี้แหละ
อยู่นะที่
ต้องทำใจนะ เราก็จะเป็นกำลังใจให้กับ
ตักบาตรพระประจำวัน
FC ทุกคนด้วยนะ ถ้าเกิดว่า พระเอกคนไหนไลฟ์พร้อมกันก็ยังไงก็มาช่วยกัน โดนหยุมฉ่ำเลยใช่ไหม ใครกล้า ใครกล้าทำเนาะใครกล้าหยุมเนาะ สวัสดีครับ คนเหนือ
ก็สลับสับเปลี่ยนกันหายไปนะครับเพราะว่า
สวัสดีนะครับฝากกดติดตามด้วยนะทุกคนนะ
รอทางด้านทีมงาน
ทุกคน 100 กว่าคนบีฝากกดติดตามด้วยนะครับ
นะครับใส่ผ่าน นะครับจะ
โดนทุกวันใช่ไหม
บรรดา น้อง นะครับสายทานศรัทธาสาธุชน
<laughs> มนตาคนเดียวใช่ไหมเห็นไหมบอกแล้ว
นะครับที่เข้ามานะครับก็จะมีรถทางด้าน
เป็นเด็กนะแต่ใจร้ายไม่เหมือนคนแก่ คนแก่ใจดีบอกแล้ว
เข้ามาก็ไปจอดด้านในด้านข้าง
คนแก่จะใจดี
นะครับจะได้สะดวกนะครับเป็นสถานที่กว้างนะครับ
คนแก่ใจดีจะตาย
พี่น้องสายทานศรัทธาสาธุชนสถาน
ขอบคุณการแชร์นะครับ
รถต่างๆนะครับก็
ทุกคนก็เข้ามาคุยกันนะ มาคอมเมนต์กันแล้วก็มา
ด้านหน้ารู้สึกว่า
support ได้เด้อ
เย็นที่ผ่านมา
ยังรอกำลังใจอยู่นะ
นะครับก็ เต็มแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวพี่น้อง
รอกำลังใจจากทุกคนอยู่นะครับ
สายทานศรัทธาสาธุชนนะที่กำลัง
วันนี้ เมื่อคืนนี้สะสมไปสามแดงแล้ว
มอเตอร์ไซค์ นะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่
มาต่อกันให้ได้ครบสัก10สิ ใครจะเป็นนางฟ้าใจดีคนแรกสำหรับวันนี้นี่
เราไปบริการบริกรยินดีต้อนรับเลยนะครับสำหรับ
โดนทุกวันแต่ไม่เข็ด
ศรัทธาสาธุชนช่วงยามเย็นๆในช่วงนี้
เยี่ยมมาก ถึงงานแล้วครับวันนี้พี่ออกมาไวก็เลยถึงเร็ว
เราเดินทาง นะเรามาทำบุญกันซะก่อนนะครับที่กองอำนวยการ
วันนี้พี่ออกมาไวก็เลยถึงไว
ในยังไม่ได้